วันนี้ผมไม่ได้ไอเทมใหม่มา เป็นเจ้า Action Base Black Light ซึ่งในเซ็ตก็จะมีนี่เลยเป็นกล่องมาเป็นสองสองสามกล่องเลยโหกล่องเยอะมากเลย ไม่รู้ว่ามันให้อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าข้างในมันให้อะไรมาบ้าง เริ่มจากกล่องใหญ่กันก่อนเลยละกัน ประเด็นคือในขณะที่กำลังจะแกะกล่องออกมาแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าน้องอะยี่ห้ออะไรนี่วิในกล่องมีเป็นสายอะแดปเตอร์มีเป็นแผงแผงของ base นะต้องมาประกอบเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นตามปกติแหละแผงจาก base จีนก็ต้องประกอบเองอยู่แล้วแล้วก็มีรีโมทมาให้นะแล้วก็มีตัวเหมือนจะเป็นตัวเล่นกับรีโมทแล้วก็คู่มือคู่มือที่แผ่นเท่าโหบางกว่ากระดาษทิชชู่แล้วก็อะไรอีกเนี่ยนี่เป็นสายเป็นสายกระดูกงูเป็นตัวสายดัดที่ไว้ต่อกับไฟแล้วก็ต่อกับหุ่นได้นะแล้วก็เป็นกระจกใสเอาไว้ติดอ่าส่วนในกล่องนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ซึ่งจะมีสองความถี่เลยเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าประกอบเป็นไฟแล้วออกมาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงอีกทีนึงนะเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่าเนี่ยอีกกล่องนึงก็จะเป็นแบบกล่องของตัว Action Base ไม่ใช่ Action Base สิเป็นตัวฐานหมุนที่เขาให้มานะเป็นแบบแถมมาในเซตคือเซตเนี้ยมันจะไม่มีฐานหมุนหรอกความจริงอะแต่ตอนที่ pre-order เขาบอกว่ามันจะแถมฐานหมุนมินิมาด้วยนี่เห็นไหมทุกคนเป็นฐานหมุนอันเล็กๆอย่างนี้ใช้ฐานได้ใช้แล้วก็เสียบเอ่อเสียบกับสาย ยู เอส บี แล้วไปต่อกับอะแดปเตอร์ได้อีกทีนึงนะเอาล่ะทุกคนนี่เราก็เปิดมาหมดแล้วเราไปดูดีกว่าว่าตอนที่เราประกอบฐานออกมาแล้วประกอบไฟออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยพอประกอบเสร็จแล้วเราก็ได้ตัวฐานแบบนี้เลยนะนี่เป็นตัวฐานแบบนี้แล้วก็จะมีนี่เป็นตัวแบบต่อสายอยู่ข้างล่างซ่อนอยู่ใต้ฐานเป็นตัวล็อกเอาไว้ไม่ให้มันแบบสายมันหลุดออกมานะแล้วก็นี่ตัวสายกระดูกงูไอ้ตรงนี้ก็เป็นข้อกระดูกงูนะไม่ต้องกลัวเลยดัดได้อิสระมากแต่อาจจะติดตรงที่น้องสั้นไปหน่อยแล้วก็มีรีโมทมาให้รีโมทก็จะเป็นแบบเอาไว้เปิดปิดได้แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้อะไรได้แล้วก็จะมีตัวนี้สายไปรับสัญญาณรีโมทหรือว่าความจริงที่ตัวสายก็มีปุ่มสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้เองเหมือนกันนะเนี่ยสามารถเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยให้มันเปลี่ยนโหมดได้เดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลยดีกว่าเนี่ยไฟประกอบออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เห็นไหมแล้วไฟก็ประกอบไม่ยากนะซึ่งไฟเนี่ยจะให้เรามาสมมติสองความถี่นะจะเป็นแบบสามเก้าห้ากับสามหกห้าซึ่งเดี๋ยวจะลองไปลองใช้กันอีกทีนึงว่าต่างกันยังไงส่วนอันนี้ก็คือของที่ให้มากับตัวเซตไฟนะก็จะมีสายต่อเหมือนกันนี่แหละแต่สายนี้ใหญ่ไปหน่อยเสียบกับตัวข้างใต้ฐานไม่ได้แบบมันจะติดอ่ะเออแล้วนี่ก็คือฐานหมุนของเราฐานหมุนก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีแบบเป็นฐานกระจกแต่ถ้าเกิดจะต้องการจะวางของที่มีชิ้นใหญ่หน่อยก็สามารถเอานี่เอาแผ่นนี้มาลองวางได้เลยนะแผ่นก็จะมีข้างหนึ่งเป็นแบบนุ่มๆเหมือนเหมือนกันลื่นอ่ะส่วนด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียกไม่ถูกอ่ะแต่ช่างมันเถอะเราไปดูดีกว่าพอเอาฐานไปเล่นกับเราในแบบของเราจะเป็นยังไงซึ่งในแบบคนแรกของเราก็คือเจ้า ไฮจี บาบาทอสลูปัสแล้วนะแล้วก็นี่ก็คือลองใช้ฐานหมุนแล้วก็จะมีแบบแสง black light คอยส่องอยู่นะซึ่งเจ้าแสง black light ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นไฟความถี่สามเก้าห้าซึ่งน้องก็จะมีความเข้มมากแล้วเวลาสีที่หรือว่าฟลูออเรสเซนต์สีฟลูออเรสเซนต์หรือพวกพลาสติกที่เล่นกับแสง black light ได้สะท้อนก็คือจะมีความสว่างที่แบบอย่างทุกคนเห็นเลยเห็นไหมกับเจ้าตัว Freedom ก็เหมือนกันเห็นไหมตรงที่เป็นเอฟเฟกต์ส่วนตาของน้องก็คือจะสะท้อนและสว่างดีมากเดี๋ยวเราไปดูความถี่กันอีกหนึ่งความถี่กันดีกว่านอกจากความถี่สามเก้าห้าก็จะเป็นความถี่สามหกห้าซึ่งที่ทุกคนที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือการใช้ไฟความถี่สามหกห้าในการส่องนะจะเห็นว่าตัวหุ่นของเราก็จะไม่ม่วงฉ่ำเหมือนเมื่อกี้แล้วแต่ว่าตัว black light ก็คงยังสว่างเหมือนเดิมโดยส่วนตัวผมว่าใช้ความถี่เนี้ยเหมาะกว่าถ้าเกิดเราจะมาส่องกับตัวกันดั้มนะซึ่งยังไม่หมดแค่นี้เจ้าตัวไฟที่ได้มานอกจากไฟสาดเฉยๆก็ยังสามารถเปลี่ยนโหมดได้โดยการสั่งการด้วยรีโมทและกดที่ปุ่มเหมือนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวทุกคนดูจากตัวตัวไฟ Freedom เอ็ม จี เอ็กซ์ งานจีนตัวนี้เลยที่ผมได้หยอดตัวสี black light เอาไว้เพื่อให้เอามาเล่นกับตัว Action Base นี้โดยเฉพาะเนี่ยทุกคนเนี่ยมีทั้งโหมดกระพริบโหมดกระพริบต่อเนื่องโหมดกระพริบแบบทิ้งจังหวะหรือโหมดรวมที่เป็นรวมกระพริบก็ได้หรือว่าจะเป็นโหมดสว่างค้างอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปก่อนหน้านี้กันเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะส่วนเจ้าตัว เอ็ม จี เอ็กซ์ งานจีน Strike Freedom เนี่ยเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปรอให้น้องเสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วก็ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกด repost ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย